ประชาชนและจิตอาสาในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็ได้มีการร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 120 ปีสมเด็จย่าครับ นายประจน ปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดศาสนสถานที่วัดพระแก้วถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จย่าโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และออกปฏิบัติทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะคะเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกับโรงพยาบาลศรีสังวาลรับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโอกาสนี้นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมชมนิทรรศการเพื่อน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จย่าที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ ส่วนทางด้านจังหวัดลำพูนเองนะคะนายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เปิดนิทรรศการน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 120 ปีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขและพระราชดำรัสในการเสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆซึ่งจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติค่ะ